เรื่องการทำงบประมาณเนี่ยนะครับก็จบแล้วล่ะ157ยังไงก็รอดทุกคนไอ้157มันต้องเกิดจากผิด144ไอ้นี่คุณยก144คุณจะไปผิด157ได้ยังไงก็คือหมายความว่าคือไปแจ้งวัวจับควายอ่ะคนละเรื่องคนละราวเขาไม่ได้ให้ปปช.มีหน้าที่ในการชี้มูลถูกผิดมันจบไปแล้วเพียงแต่เรียกว่าขายผ้าเอาหน้ารอดนะ ตลอดระยะเวลาร่วม6 เดือนนั้นเนี่ย ทางปปช.ต้องการเอกสารอะไร ยื่นไปยังหน่วยงาน ใดๆ แล้วไม่ส่งให้เนี่ย ชาญชัยอิสระเสนารักษ์ก็ส่งให้ทุกอย่าง จนกระทั่งปปช.ก็ไม่รู้จะขออะไรอีกแล้ว ก็คือหมายความว่าขอทีละชิ้นทีละชิ้น คือแทนที่ว่าขอมาตั้งแต่ต้นทั้งหมด ก็จบไป มีการไปตามทวงกันเป็นระยะระยะ หรือแม้แต่กระทั่งเนี่ยนะครับการทำความเห็น หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย กรณีของพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน นะครับทางคณะเองก็ได้ประชุมวิเคราะห์กันมาตั้งแต่ต้น ว่ารัฐธรรมนูญมาตรา 144 นั้น เขาไม่ได้ให้ปปช.มีหน้าที่ในการชี้มูลถูกผิด
เออใช่ค่ะ
ซึ่งจะแตกต่างไปจากกรณีอื่น
ค่ะ
นะครับรัฐธรรมนูญก็บอกว่าต้องสอบสวนในทางลับ โดยพลัน
อือฮึ
เพื่อส่งศาลรัฐธรรมนูญโดยเร็ว
ค่ะ
ก็รำวงกันมาเนี่ยนะครับด้วยความยืดยาดอืดอาด กว่า6 เดือน โดยพลันใน6 เดือน แล้วก็ท้ายที่สุดก็ม้วนแต่ม้วนเปล่าๆยกคำร้องเลยนั้นเนี่ย มันก็ดูเหมือนว่า ยังตะกิดตะขวง
อืม
นะครับ
ยังมียาง
เส้นประสาทต่อมสำนึกส่วนอายก็ยังทำงานอยู่ นะครับก็ ท้ายที่สุดก็ไปดำเนินคดีแยกส่วนมาคือ157
อืม
157คือการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเนี่ย
ค่ะ
เขาไม่ได้ฟ้องในเรื่องนี้
เออทำได้ไหมอะคะฟ้องเรื่องหนึ่งแล้วไป
ปัญหาก็คือว่า
ตั้งข้อกล่าวหา
นะครับปปช. ก็มีหน้าที่จริงๆก็คือเปิดซอง คำร้อง นะครับแล้วก็เห็นว่าถูกต้อง เข้านะครับมีข้อเท็จจริงข้อกฎหมาย องค์กรที่ทำหน้าที่ชี้ถูกชี้ผิดนั้น คือศาลรัฐธรรมนูญ และเนี่ยนะครับวิธีที่จะจบเรื่องนี้ ง่ายที่สุดคือไม่ต้องไปศาลรัฐธรรมนูญ เพราะว่ามาตรา 144 เนี่ย มีศาลรัฐธรรมนูญที่เดียว
ค่ะ
157 นั้นเนี่ยนะครับต้องไปศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง จะต้องส่งให้อัยการ ซึ่งไม่รู้ว่าจะส่งหรือเปล่า
อืม
ซึ่งเนี่ยนะครับถึงไหนก็เดินมาขนาดนี้ก็จบกันไปเถอะ เพราะว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับที่หัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่ บอกว่าไม่วิตกอะไรก็ถูกแล้วจะไปวิตกทำไมล่ะ
อืม
เพราะคนที่น่าจะวิตกมากกว่าก็คือตัวปปช.นั่นแหละ
<chuckles>
เพราะว่ามันไม่มีเหตุผลตั้งแต่ต้น
ค่ะ
ก็คือหมายความว่า คือไปแจ้งวัวจับควายอ่ะมันคนละเรื่องคนละราว
อืม
แต่ว่าเอาเถอะครับผมเชื่อว่า อย่างไรก็ตามนี่ก็จะเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ที่บันทึกว่ามาตรา 144 นั่น ก็ถือว่าจบแล้วพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานก็ซวยไปคนเดียว ของประเทศไทย
อืม
ความจริงคนจะตกเป็นเพื่อนกับไอ้เจ้าพิเชษฐ์ นะครับรองประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย เต็มกันไปหมด เพราะนี่นะครับถ้าปปช.เห็นเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้น คุณจะดึงเอาไว้ตั้ง6 เดือนทำไม มาเที่ยวขอเอกสาร
อืม
นะครับจากหน่วยงานที่เขาไม่ความร่วมมือ ชาญชัยอิสระเสนารักษ์ก็งกเงิน นะครับมอบให้ทุกชิ้นเขายืนยันทุกชิ้นสงสัยเรื่องอะไรก็ทำคำชี้แจงเพิ่มเติม เพราะเนี่ยนะครับ ต่างคนต่างก็รู้ว่าเรื่องนี้ไปถึงศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้ ไปถึงศาลรัฐธรรมนูญก็รู้คำตอบอยู่แล้ว
อืม
วิธีที่ดีที่สุดก็คือไม่ต้องไปศาลรัฐธรรมนูญ แล้วง่ายที่สุดก็ในท่ามกลางคนไทยก็มึนๆอ่านบ้างไม่อ่านบ้าง เห็นบ้างไม่เห็นบ้าง
อืม
เขาบอกเนี่ย ดำเนินคดี157ซึ่งอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ
อืม
เขาไม่ได้ฟ้องมาตรานี้
อืม
นะครับแต่ว่า เพื่อให้คนไทยได้เห็นว่าเอาบัตรนี้เนี่ยนะครับพอดูเสมือนว่าเรื่องร้ายแรง
ค่ะ
คนที่ตกเป็นผู้ต้องหาคดีนี้ทั้งหมดคุณไม่ต้องไปตื่นเต้นอะไรเลย
อืม
มันจบไปแล้วเพียงแต่เรียกว่าขายผ้าเอาหน้ารอดนะ
อืมเพราะการเอาเงินกู้ไปใช้ผิดประเภทเนี่ย
มันก็ 144ไง
มัน <chuckles>
ส่วนว่านี่นะครับการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเนี่ยก็คือว่าหลังจากผิด144ไปแล้ว
อืม
ซึ่งเขาก็มีโทษอยู่แล้ว3โทษ นะครับก็เงินใช้ผิดประเภทก็คือว่ารัฐธรรมนูญก็บัญญัติว่าห้าม นะครับห้ามไปยุ่งเกี่ยวเรื่องเงินต้น ดอกเบี้ย เงินที่กฎหมายกำหนดนี่เขาเรียกว่าใช้เงินผิดประเภท
ค่ะ
เห็นไหม และถ้าทำอย่างนั้นก็มีโทษ3อย่างหนึ่งก็คือพ้นจากตำแหน่ง
อืม
2ถูกตัดสิทธิทางการเมือง3ก็ต้องชดใช้ ในระยะเวลา20 ปี ก็มันก็โทษมันก็เห็นกันอยู่แล้ว
อืม
นะครับส่วนว่าการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนั้นเนี่ย ก็เป็นเรื่องหลังจากศาล รัฐธรรมนูญวินิจฉัย ว่ากระทำความผิดตามมาตรา 144 นะครับก็ไปดำเนินคดีทางอาญา ก็คือ 157 เห็นไหม157ก็ไปยังศาลฎีกาแผนกคดียาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
อืม
เหมือนกรณีคุณอุ๊งอิ๊งหรือแม้กระทั่งกรณีคุณเศรษฐาเหมือนกัน
ค่ะ อืม
ทำไมเนี่ยนะครับไม่เอาในมาตรา157ก่อนล่ะ
อืม
ไปเอาเรื่องมาตรฐานทางจริยธรรมนะ
ค่ะ
เพราะนี่นะครับก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าปปช.เนี่ย นะครับ ซึ่งก็มีหน้าที่นะครับที่จะต้องส่งเรื่องไปยังในกรณีว่าศาลรัฐธรรมนูญชี้แล้วเนี่ย
อืม
ก็ต้องส่งเรื่องไปยังศาลฎีกา แผนกคดีผู้ดำรงตำแหน่งทางตามมาตรา157 ไอ้นี่ไม่ต้องการให้ไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
อืม
นะครับแล้วก็เป็นลบขึ้นมาเนี่ยอย่างไรปปช.ก็ต้องดำเนินคดีมาตรา157อยู่ดี แต่วิธีที่ต้องการจะจบเรื่องนี้ได้ง่ายที่สุด และทำเนียนๆก็คือทำให้คนมึนงงว่าเห็นไหมจับแล้ว
อืม
นะครับก็คือหมายความว่า แสดงให้เห็นว่าปปช.ได้ทำหน้าที่อย่างเอาจริงเอาจัง
อืม
ผมไม่แน่ใจว่าทางปปช.ที่แถลงกันมานั้นเนี่ย บรรดากูรูทางกฎหมายเนี่ยนะครับ คิดอ่านกันอย่างไร แต่ผมก็ถือว่าเรื่องนี้ก็จบกันไปแล้ว
ค่ะ
มาตรานี้ก็จบกันไปแล้ว เพราะที่อธิบายเหตุผลมาทั้งหมดนะมันฟังกันไม่ได้ แต่คนทั่วไปก็มีความสุขก็ปปช.เอาจริงไหม เห็นไหม ก็ดำเนินคดีเนี่ยนะครับเรียงคนมาตรา157นะครับบ้างก็
อืม
นายกรัฐมนตรีก็ยังไม่รอดเลย
นายกเศรษฐาใช่ไหมคะ
นายกเศรษฐาแม้กระทั่งคุณอนุทินก็ตามเห็นไหม
เพราะเป็นรองนายกในสมัยนั้น
เป็นรองนายกมีคนรอด3คนไม่ได้เข้าห้องประชุม มีภูมิธรรมมีไอ้เจ้าอะไรนะไอ้เดือน
มณพร
และใครอีกคนเนี่ยคุณชาดาป่ะ
อาใช่ๆๆ
คุณชาดาไทยเศรษฐ์
ค่ะ
ก็ปรากฏว่านี่นะครับก็ดูเหมือนว่าตื่นเต้น แต่ว่านี่นะครับโอ้ เหลวไหลทั้งนั้นนะ
อืม
ก็เอากันว่าเถอะครับหาความสำราญกันตามสบาย แต่ว่านี่ครับก็ขยัน ผมว่าจะจัดฟอให้มาเจอกับพวก นะครับคณะรวมพลังแผ่นดินและก็ทีมงานที่เคยจัดอภิปรายที่โรงแรมรัตนโกสินทร์ ไม่ว่าอาจารย์จรัญภักดีธนากุล ท่านอาจารย์ชัยสิทธิ์นะครับตั้งชูธรรม
อืม
และใครนะราชูธรรมเนี่ยไอ้แล้วก็คุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์สมชายแสวงการ
อาจารย์ อา
เพราะนี่นะครับอย่างไรก็ตามนั้น มีหลากหลายเรื่องราวในแผ่นดินนี้นะครับ ที่มันผิดแผกแตกต่าง
ค่ะ
เอาละเรื่องนี้ก็พากันไปมึนงงแต่ผมว่าก็เป็นไปตามที่พูดอะไรครับว่าไม่มีอะไรที่น่ากังวลเพราะมันผิดอยู่แล้ว นะครับผิดที่ว่าก็คือผิดมาตราอยู่แล้ว <laughs> ก็คือวิธีเดียว นะครับที่ไม่ต้องลากไปยังศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ก็คือ157 157ต้องไปศาลฎีกา
อืม
แล้วก็รำวงลากกันอีกยาวไกล และท้ายที่สุดก็ไม่ได้ไป
อ๋อ อ๋อ
ชี้แล้วก็ไม่ได้มีความผิดตามมาตรา157
ก็ทำเป็นตั้งคณะไต่สวนไปเรื่อยๆก่อนอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ก็ถูกที่มันจะไม่ เมื่อมันไม่ผิด144คุณจะผิด157ได้ไง
อืม
นี่เอาง่ายๆ
เพราะการใช้ไอ้เงินกู้ผิดประเภทเนี่ยมันไปตกอยู่144อยู่แล้ว
ผิดมันตาม144 144ยกไปแล้ว
เออแล้วมันจะไปเข้า157ยังไง
157 ได้ไงก็144คุณยกไปแล้ว แล้วจะมาผิด157ได้ไง
อืม อืม
เห็นไหม
ค่ะ
ก็มันจะมีอะไร นะครับขอบคุณ ก็ฝนตกเป็นยังไงได้นะฝนตกก็ คนก็มึนๆงงกันไปกับประเทศแบบนี้ก็ต้องว่ากันไป
อืม
คือผมก็ยังมองว่าเนี่ยนะครับ เราเองก็เห็นปัญหาจริงๆว่าประเทศมันมีปัญหา
ค่ะ
หลากหลายเรื่องราวแล้วก็จะมีปัญหากันอีกต่อไป นะครับเพราะว่า ในแต่ละองค์กรนั้นเนี่ยนะครับเขาไม่ได้ทำหน้าที่
อืม
องค์กรอิสระที่ไม่ได้เป็นอิสระ นะครับไม่ว่าจะทำวิธีแบบไหน ไม่ว่าเอาที่มาอย่างไรตราบใดที่ เรายังอยู่กันในลักษณะแบบนี้ไม่ว่า จะมีกระบวนการสรรหามาอย่างไร จะมีสวอย่างไร นะครับหรือว่าองค์กรอย่างไร มันไม่มีผลหรอก
อืม
หรือว่าเลือกตั้งโดยตรงยิ่งหนักเข้าไปใหญ่
ค่ะ
นะครับที่บางนะครับแบบแนวทางพรรคประชาชนที่เคยเสนอ นะครับในอดีตก็เคยเสนอแต่ก็เห็นอยู่แล้ว มันใครก็เลือกมา ก็เลือกตามพรรคนั้นๆในเขตอิทธิพลของพรรคนั้นๆท้ายที่สุดก็ปราบอะไรกันไม่ได้
อือฮึ ค่ะ
ความที่จริงก็มันก็ไม่ควรจะมีอะไรกันทั้งหมด นะครับก็ใช้งานกันไม่ได้ก็จะมีไว้ทำไม
อืม
กกต.ก็เห็นอะไร ก็ไม่เจออะไรเลย เมื่อไม่เจออะไรเลยก็
อืม
ให้มหาดไทยก็จัดการเลือกตั้งกรมการปกครองจัดการเลือกตั้งเหมือนเดิม
อือฮึ
คุณจะรับรองเนี่ยนะครับทันที กับ2 เดือน หรือรับรองไปก่อนสอยทีหลัง ก็ไม่เห็นต่างกันเท่าไหร่ต่างกัน 0.001% ได้มั้ย
มองแบบนี้ได้ไหมคะเพื่อลดความรุนแรงของเรื่องราวที่มันจะเกิดขึ้นถ้าแบบเอาแบบตรงตัวเป๊ะๆเนี่ยมันอาจจะล้างบางมันเรื่องใหญ่อะไรอย่างงี้
ก็ไปแก้ไขกฎหมาย
อืม
นะครับก็แก้ไขรัฐธรรมนูญเสีย
ค่ะ
คือตราบใดที่ยังมีกฎหมายเนี่ยนะครับก็ต้องว่ากันตามกฎหมายแต่ว่าก็จบไปแล้ว นะครับเพราะว่าปปช.ก็เป็นด่าน นะครับเหมือนคดีที่จะต้องไปศาลฎีกา แผนกคดียาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ก็ต้องส่งเข้าปปช.ปปช.ตีตกก็ไม่ไปถึงศาลฎีกา จะ คดีที่ไปศาลรัฐธรรมนูญปปช.ตีตกก็ไม่ไปศาลรัฐธรรมนูญ คือเราเนี่ยนะครับก็มองเห็นว่าประเทศเนี่ยที่ไปก๊อปปี้องค์กรต่างๆมาเนี่ย คือความจริงไอ้ต้นแบบมันก็ยังมึนอยู่เลยนะ เพราะว่าท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ คำว่าคนที่สุจริตในการทำหน้าที่นั้นเนี่ย เราก็ควานหายากมาก
ค่ะ
เราก็ยังอยู่ในบริบทที่ ยังจะต้อง เจอกับเรื่องพันอย่างเนี้ย
แม้จะพยายามกำหนดสเปคให้เทพแค่ไหนก็ตาม
ไม่มีแล้ว หลอกลวงทั้งนั้น เพราะว่าท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ ผมก็เชื่อว่า การเมืองการปกครองในลักษณะแบบนี้เนี่ย ชุดแรกก็ดีที่สุดแต่ดีไม่กี่วันนะ พอมันตั้งหลักอะไรกันได้เนี่ยนะครับ ยิ่งระบบ connection
ค่ะ
หลักสูตรโน้นหลักสูตรนี้ สารพัดโดยเฉพาะวปอ
และออกมินิมาอีก
นะครับเป็นแหล่งสารพัด จับโจรกับพระไปเรียนด้วยกันมันก็จบอยู่แล้ว นะครับนี่ก็คือเปรียบเปรยกันว่าเมื่อพระกับโจรก็เป็นเพื่อนกันทำยังไงได้
ค่ะ อืม
ก็ท้ายที่สุดนั้น เราอย่าหาเลยว่า ระบบต่างๆที่จะมีการถ่วงดุล มันไม่มีอยู่จริง การเมืองการปกครองที่มันสุจริตมันก็ไม่ได้มีอยู่จริง
ค่ะ
ปัญหาก็คือคิดตามสภาพ ที่อยู่บนโลกแห่งความเป็นจริงกันเป็นวันๆกันไป
อืม
ขณะนี้เนี่ยนะครับผมก็มองชัดเจนว่า เรื่องการทำงบประมาณเนี่ยนะครับก็จบได้แหละ157ยังไงก็รอดทุกคน
อ๋อ
เพราะ ก็คุณเขาฟ้องอีกมาตราเขาผิดอีกมาตราหนึ่ง
อืมอืม
นะครับไอ้ 157มันต้องเกิดจากผิด144ไอ้นี่คุณยก144คุณจะไปผิด157ได้ยังไง
อืม
เพียงแต่ว่านี่ครับก็ ทำให้เห็นว่า ได้นะครับทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์ ก็ไปเล่นไกลๆมั้ง